สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน รวมถึงนะคะ การทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ หนัก <laughs> บอกเลยว่าหนักนะคะ ชาวพฤษภนะ ไพ่ The Magician ค่ะ The Fool นะคะ และเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สำหรับใครที่ว่างงานอยู่นะคะ หางานทำนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ขอโทษค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไม่อยากจะบอกว่า คุณอย่าย่อท้อนะ คุณต้องไม่ยอมแพ้นะ คุณต้องแบบ คือปะขยันแบบ ที่ผ่านมาถ้าหากว่าคุณแบบหาห้าที่ เดือนนี้คุณต้องหาสิบที่ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ เออ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสที่จะได้งาน แต่ตัวคุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ ไม่เหนื่อยไม่ได้ นั่งอยู่เฉยๆรอโอกาสมาไม่ได้นะ คุณต้องต้องต่อสู้ ต้อง ต้องออกไปหาโอกาส คว้าโอกาสด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีโชคช่วยใดๆนะคะ ชาวพฤษภเนาะ แต่ไม่เชื่อเหลือเกินว่าชาวพฤษภเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ สามารถที่จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างลุล่วงไปได้นะคะ ดังนั้นไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะต้อง แสดงศักยภาพนะคะ นะ ให้เขาเรียกว่าให้องค์กรที่คุณไปสมัครงานน่ะ ให้เขาได้รับรู้เห็นถึงความสามารถของคุณ เห็นถึงความตั้งใจจริงของคุณนะคะ แล้วเขาจะรับรู้ได้ว่าตัวคุณเนี่ยตั้งใจจริงๆ แล้วก็ต้องการโอกาสจริงๆนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจนะคะ อัตราจ้างหรือพนักงานประจำต่างๆนะคะ ในเดือนนี้งานเยอะ งานหนักนะคะ แล้วก็หลายๆคนหอบงานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะคะ อืม มันเป็นงานเร่งงานรีบอะค่ะ แล้วก็จะมีงานแทรกเข้ามาเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ บางคนต้องเดินทางด้วย ต้องหอบงานไปทำด้วย อะไรประมาณนี้เนาะ แต่สามแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ไพ่ The Magician ขึ้นมาไพ่ The Magician เป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าคนที่มีความสามารถมีศักยภาพมากที่จะทำงานได้ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องจัดสรรเวลาจัดสรรงานนะคะ ให้ตรงให้เข้ากับเวลาของคุณนะคะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะกระทบต่อสุขภาพของเอ่อชาวพฤษภได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม แล้วก็ เอ่อใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างชาตินำเข้าส่งออกนะคะ งานที่จะต้องเดินทางเนาะก็ต้องวางแผนให้ดีให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่อาจจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะคะ ตรงนี้เนาะให้รอบคอบเข้าไว้นะคะในเดือนมีนาคมนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ในเดือนนี้นะคะต้องรอบคอบอย่าประมาทเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ค้าขายนะคะ ก็ออเดอร์ล้นเลยค่ะ งานเยอะนะคะออเดอร์ล้นแพ็คของไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่มีตัวแทนนะคะ ก็ตัวแทนก็จะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรตัวแทนหรือว่าหุ้นส่วน connection ต่างๆนะคะ เขาก็จะ ให้การตอบรับ ธุรกิจบริการหรือว่า Product ของคุณเป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้านะคะก็มองว่าให้ความน่าเชื่อถือนะคะในสินค้าในบริการของคุณ ดังนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนของการทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ แล้วก็ เป็นพื้นฐานที่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของคุณมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะขยับขยายไปในภายภาคหน้าได้ จงตั้งใจและอย่าประมาทนะคะในเดือนนี้เนาะ สำหรับไพ่ของลูกน้องสำหรับคนที่ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเป็นคนที่ตำแหน่งสูงแล้วมีลูกน้องอะนะคะ ในเดือนนี้ลูกน้องก็อาจจะต้องปรามๆเตือนๆหน่อย อาจจะละเลยไปบ้าง ขี้เกียจไปบ้างทำงานเยอะแล้วเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบทำงานมาสักพักนึงก็อยากจะหยุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าขอความร่วมมือนะคะ สามารถคือมันมันสื่อสารได้ค่ะ สื่อสารได้ขอความร่วมมือได้ แต่อาจจะต้องตบๆเข้ามาบ้างนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยมากจนเกินไปนะคะ ก็ยังอยู่ในกรอบในระเบียบดีนะคะ อืม ประมาณนี้ในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะในเรื่องราวของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาด้วยในส่วนของการเงินเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการเงิน และโชคลาภของคุณในเดือนนี้ ไม่อยากจะบอกว่าโชคลาภอะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะไม่มีนะคะ แต่โชคของคุณที่เข้ามาจะเป็นโชคอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆ พวกลาภปาก เอออาหารการกินเล็กๆน้อยๆ จะเป็นประมาณนี้มากกว่า แต่จะไม่ได้มีหน้าไพ่ของโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรเหล่านั้นนะคะ ยังไม่มีนะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินก็ยังมีหน้าไพ่ของความมั่นคงดีอยู่ แต่ยังจะมีภาระค่าใช้จ่ายความรับผิดชอบนะคะ ที่คุณจะต้อง เอ่อใช้จ่ายในแต่ละเดือน อย่างเช่นบางคนแบบมีผ่อนบ้านผ่อนรถมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีตรงนั้นอยู่ ยังไม่หมดยังไม่ปิดนะคะ อืม เนาะ แล้วก็อาจจะคิดที่จะวางแผนการลงทุน แต่ไม่รู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ ในส่วนของการงานบวกกับไพ่ ควีนถือเหรียญที่เข้ามาในส่วนของการเงิน ไพ่บอกว่า อาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้องศึกษารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนของคุณให้ดี ศึกษาความเสี่ยงให้ดีนะคะ เป็นช่วงของการศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่หกดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ ไพ่อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง ต้องวางแผนให้ดีอย่างที่ไม่บอกตั้งแต่แรกเนาะ ก็ระมัดระวังความผิดพลาดคลาดเคลื่อน ปัญหาระหว่างการเดินทาง คุณต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกกันนะคะเนาะ ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางนะคะ การลื่นล้มนะคะ อุบัติเหตุทางร่างกายต่างๆนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกอึดอัด รู้สึกปวดเมื่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใครที่มีสุขภาพเขาเรียกว่าเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ เครื่องเพศนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงหรือน่ากลัวนะคะ แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับท้อง เกี่ยวกับไส้ เกี่ยวกับระบบย่อย เครื่องเพศ ปวดท้องน้อย หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ checklist นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำบุญเสริมดวงมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะ ไพ่สิบเหรียญนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณในเดือนนี้หนึ่งเลยนะ อาจจะทำบุญเกี่ยวกับคนแก่นะคะ คุณอาจจะไป ทำบุญ ที่บ้านพักคนชราแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะอัดหนังสือเสียงอะไรประมาณนี้เนาะทำได้นะคะ อาจจะเป็นจิตอาสาที่เข้าไปสร้างความบันเทิงให้กับ ผู้ผู้ที่อยู่ในบ้านพักคนชราแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะคุณตาคุณยายหลายๆคนนะคะ แล้วก็เป็นพวกแสงสว่างนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่า ถนนหนทางอะค่ะ อย่างเช่นบางบางบางทีคุณไปวัดอย่างเงี้ยเขากำลังทำถนนเข้าวัด คุณก็บริจาคในส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนอมีนาคมนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ